นี่ชมบรรยากาศนะครับ ใกล้จะถึงวันงานแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ประดับตกแต่ง ก็ ใกล้จะเสร็จแล้ว ประดับตกแต่งไปเรื่อยๆครับ วัดสระกำแพงใหญ่ครับพี่น้อง โอ้นี่เบิงนี่งามแห้งครับนี่ครับ ประดับตกแต่ง โอ้คนเด็ดเนาะ ฝีมือดีครับพี่น้องครับ ชาวบ้านเฮา ครับ พระอาจารย์นะครับ อยู่วัดนี่แหละเป็นสรรสร้างเฮ็ดนะครับ ร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับ ครับ กับคณะกรรมการวัด นี่ สถานที่จัดงานนะครับ บุญเดือนสาม ครบรอบเจ็ดสิบแปดปีนะครับ พี่น้อง วัดสระกำแพงใหญ่ครับ นพเก้า บาทใหญ่ครับพี่น้อง บาทใหญ่ตอนนี้ใกล้แล้ว เสร็จสมบูรณ์แล้วล่ะครับใกล้สิแล้วเบิดแล้ว ตอนนี้ก็กำลัง ตกแต่ง ต้นนี้ยังโมโหนะครับเป็นติดตั้งยังโมโหนะครับซูมเข้าไปในครับ กำลังจัดงานครับพี่น้องครับนี่ อาเบิงครับ ก็มีพระอาจารย์เพิ่นกำกับดูแลอยู่ครับ นี่ โอ้พระ ประธานใหญ่เลยครับพี่น้อง มีห้องข้างล่างพร้อมด้วยนะ ติดเชื่อมต่อระฆังครับหอระฆัง ถามมาเบิงมืองานเด้อครับพี่น้องเอ้ย อันนี้สวยงามไม่ดีครับพี่น้องครับนี่ครับ บาทจักรใหญ่ที่สุดใน จังหวัดศรีสะเกษหรือ ประเทศปุ่นบุ นะครับบ่เคยเห็นครับเคยเห็นแต่หมองนี้หมองเดียวนะครับ หมองอื่นบ่เคยเห็นนะครับ เอาพอๆกันซ้ำนี่ครับ